เช็คความเรียบร้อยหลังบ้าน ตัวนี้ที่คิดว่าจะไม่ท้อง น่าจะท้องนะคะ ผลตรวจผิดนะคะ ท้องละ ใกล้คลอดละ ตัวนี้ผสมผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว มองเห็นท้องแล้ว สองตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้เพิ่งผสมไป ไม่รู้ผ่านไหม เดี๋ยวลองดูวันที่ ดูหมูสาวกันบ้าง ตัวนี้ก็ยังไม่รู้ ตัวนี้ผ่านแล้ว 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 ตัวนี้ต้องรอดู ตัวนี้ผ่านแล้ว โอเค ไม่มีตัวไหนเป็นสัตว์ ดูบนกรงคลอดบ้าง หัดกินอาหารละ ใส่ปนกับกล้วย ใกล้จะตอนได้แล้ว เออ มาไงไปไงวะเนี่ย ทำไมกรงนี้มี 14 ตัวนะ เดิมมี 13 ทับตายไปตัวต้องเหลือ 12 6 7 8 9 10 11 12 13 14 โอ้ย งง อันนี้มี 11 3 4 5 6 7 2 3 6 7 8 9 10 เออ กรงนี้โดดไปหากรงนี้ กรงนู้นโดดมาหากรงนี้อีก <laughs> อีตัวนี้เลยเลี้ยงบานเลย เออ ก็แปลกดี อ๋อ สีแดงตัวเล็กเนี่ยจำได้มีตัวหนึ่งที่มันจะขาเจ็บๆหน่อย เนี่ยมันมาแน่เลย แล้วมันสลับกันไปกันมายังไงวะเนี่ย อีตัวนี้เลยเลี้ยง 14 ตัวเลยงงมาก อะไร กรงอะเหรอ
ปลาไม่เรื่องมันไม่มีของ ดู ทำไมพลาดตรงนี้ก็หล่นลงมาหนาละ